กราบสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี เอ็น พี Channel ช่องทางการพยากรณ์ตามตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณในคลิปนี้ขอทำนายท่านที่เกิด ในราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สิบห้า กันยายน และท่านที่ผูกดวงแล้วได้ลัคนาราศีสิงห์สำหรับการทำนายดวงชะตาการเงินเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีดาวย้ายราศีทั้งหมด สาม ดวงดาวดาวดวงแรกได้แก่ดาวอังคารยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ หนึ่ง ดาวดวงที่สองได้แก่ดาวพุธจะยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบเอ็ด และดาวดวงที่สามได้แก่ดาวพระอาทิตย์จะยกย้ายเข้าสู่ราศี เมษในวันที่ สิบสี่ อัน ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรขอเชิญทุกท่านรับชมการพยากรณ์ดวงชะตากันครับแต่ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปในครั้งแรกรบกวนกรุณากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอรับ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ดาวพุธเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภวันที่ สิบเอ็ด จะเดินหน้าเข้าราศีมีนภายใต้ภพมรณะได้ตำแหน่งนิจ และโคจรกับดาวศุกร์เจ้าเรือนสหัชกับกัมมะและดาวราหูเจ้าเรือนปัตตนิชาวงนี้ภาวะการเงินของท่านยังคงต้องระมัดระวังการใช้จ่ายต้องรัดเข็มขัดอยู่แต่กระนั้นก็ยังมีเหตุ หรือภาระที่ต้องใช้การดูแลคู่ครองเนื่องจากคู่ครองหรือคนใกล้ชิดจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อรักษาตัวหรือซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นท่านไม่ต้องกังวลหรือเสียดายถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ใช้จ่ายไปไม่ต้องคิดมาก ครับในช่วงนี้นะครับช่วงเดือนนี้ให้ถนอมตัวรักษาสุขภาพออกกำลังกาย ให้สม่ำเสมอกินอาหารแค่พอดีทำจิตใจ ให้เป็นปกติเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความท้าทายความสามารถท่านในการบริหารจัดการเรื่องการเงินและอารมณ์อีกเดือนหนึ่งครับท่านต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอนด้วยใจสิ่งของท่านขอให้พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่านอยู่หนุนนำค้ำชูท่านให้พบแต่เรื่องดีๆทุกประการครับ โปรดรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยกัลยาณมิตร ที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกันและขอให้เพื่อทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด